น้ำดื่มฟิจินะคะ อันนี้ขนาด 500 ml from the island of Fiji Natural นะคะ นี่ รายละเอียดด้านหลังนี้นะคะ Fiji Water นี่ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ฟิจิค่ะ ท่านใดสนใจก็ลองสั่งมาดื่มกันนะคะ Fiji Natural Artesian Water น้ำแร่ธรรมชาติจากหมู่เกาะฟิจิ ปริมาณสุทธิ 500 ml นะคะ เนี่ย รายละเอียดนี้นะคะ